อยุธยาเสียหายในป่าศักดิ์สิทธิ์ ปัญหาป่าวน้ำท่วมที่อยุธยาทำให้ สิบเอ็ด อำเภอเสียชีวิต สิบสี่ คน อยุธยาเสียหายในป่าศักดิ์สิทธิ์ เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ป่าวน้ำท่วมที่อยุธยาทำให้ สิบเอ็ด อำเภอเสียชีวิต สิบสี่ คน ปัญหาป่าวน้ำท่วมที่อยุธยาทำให้ชาวบ้านต้องหลีกเลี่ยงอย่างรุนแรง ปัญหาป่าวน้ำท่วมที่อยุธยา ป่าวน้ำท่วมที่อยุธยาทำให้ ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครัวเรือนต้องหลีกเลี่ยงอย่างรุนแรง ซึ่งทำให้ชาวบ้านต้องเผชิญกับความเสียหายที่หนักปัญหาป่าวน้ำท่วมที่อยุธยาทำให้ สิบเอ็ด อำเภอเสียชีวิต สิบสี่ คน ซึ่งส่วนใหญ่จมน้ำเสียชีวิต สถานการณ์น้ำท่วมที่อยุธยา สถานการณ์น้ำท่วมที่อยุธยาทำให้ สิบเอ็ด อำเภอเสียชีวิต สิบสี่ คน ซึ่งทำให้ชาวบ้านต้องหลีกเลี่ยงอย่างรุนแรงปัญหาป่าวน้ำท่วมที่อยุธยาทำให้ ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครัวเรือนต้องหลีกเลี่ยงอย่างรุนแรง ซึ่งทำให้ชาวบ้านต้องเผชิญกับความเสียหายที่หนัก ผลกระทบของน้ำท่วม น้ำท่วมที่อยุธยาทำให้ชาวบ้านต้องหลีกเลี่ยงอย่างรุนแรงปัญหาป่าวน้ำท่วมที่อยุธยาทำให้ ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครัวเรือนต้องหลีกเลี่ยงอย่างรุนแรง ซึ่งทำให้ชาวบ้านต้องเผชิญกับความเสียหายที่หนักปัญหาป่าวน้ำท่วมที่อยุธยาทำให้ สิบเอ็ด อำเภอเสียชีวิต สิบสี่ คน ซึ่งส่วนใหญ่จมน้ำเสียชีวิต การเตรียมตัวก่อนน้ำท่วม ชาวบ้านที่อยู่ริมน้ำในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาต้องเตรียมตัวก่อนน้ำท่วม ซึ่งทำให้ชาวบ้านต้องหลีกเลี่ยงอย่างรุนแรงปัญหาป่าวน้ำท่วมที่อยุธยาทำให้ ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครัวเรือนต้องหลีกเลี่ยงอย่างรุนแรง ซึ่งทำให้ชาวบ้านต้องเผชิญกับความเสียหายที่หนัก